โอเคอันนี้เป็น ATS ของ Suntree นะครับ ทั้งรุ่น 2P แล้วก็ 4P เราจะสังเกตได้ว่าแหล่งด้านนี้เป็นแหล่งจ่ายหลัก อันนี้เป็นแหล่งจ่ายรองนะครับหรือเราจะให้อันนี้เป็นรอง อันนี้เป็นหลัก หรือสลับกันก็แล้ว แต่จะเป็นเครื่องปั่นหรือเครื่องโซลาร์เซลล์ก็ได้ ขอให้ทุกคนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ไฟขาเข้าให้อยู่ซ้าย ทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งจ่ายหลักหรือจ่ายรองนิวตันให้อยู่ทางขวานะครับ เพราะว่าสายเนี่ยจะวิ่งไปที่บอร์ดนี้นะครับ ถ้าเราต่อสลับเนี่ย มันจะทำให้รีเลย์ตรงนี้ช็อตไหม้เลยนะครับ เสียทันทีตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มใช้งานเลย แล้วอาการที่เสียทุกตัวเนี่ยเป็นแบบนี้ทั้งหมดขาออกเราจะเห็นชัดเจนเลยเนี่ยสายนี้ถึงกันแล้วเราห้ามต่อผิดนะครับ อันนี้เป็นซีเรียสเลยนะครับ มันพังนะครับ นี่เบรกเกอร์ยังของตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เลยแต่พังตั้งแต่เริ่ม ถัดไปมาถึงตัว 4P นะครับ ก็เรื่องเดียวกันนะครับ นี่แหล่งจ่ายหลัก อันนี้แหล่งจ่ายรองก็แล้วแต่เราจะกำหนดอันไหนเป็นโซลาร์เซลล์อันไหนเป็นไฟปั่นก็สุดแท้แต่ว่าดูตรงนี้นะครับ ชัดเจนมากนะครับ ไฟอยู่ซ้ายมือสุด เฟส1เฟส2เฟส3เฟส1เฟสแล้วก็ neutral มันก็วิ่งไปที่บอร์ดนะครับแล้วก็ไปทำวงจร ถ้าเราต่อ neutral สับ มันจะไหม้ทันทีเลยนะครับ ที่ชุดนี้นะครับพวกนี้เป็นคอย 220 โวลต์ ถ้าเราต่ออันนี้เป็นไฟคอยก็ไหม้หรือช็อตด้วยซ้ำก็แล้วแต่นะครับไหม้รุนแรงมากนะครับเพี้ยเดียวพังทันทีนะครับนี่รีเลย์อาการไหม้นะครับ บอร์ดกระจุยกระจายนะครับด้านออกก็เหมือนกัน neutral เขาพ่วงให้เป็นขวามือ เพราะฉะนั้นตอนทดลองก็แล้วแต่หรือต่อจริงก็แล้วแต่ขอให้ดูจุดนี้เป็นสำคัญมากๆเลยนะครับ